นมัสเต ปรมัมสุขัง ปีใหม่แล้วก็ต้องอวยพรกันอย่างนี้ สิ่งที่จะมาเล่าตอนนี้ก็คือ เอ่อ ระยะที่ผ่านมา ที่นี่สอนกัน ลูกศิษย์ที่มาแบ่งเป็นสองกลุ่ม มีกลุ่ม A กับกลุ่ม B คือสอนอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเข้า สอนมาร่วมหกเดือน ตั้งแต่สามโมงเช้าถึงห้าโมงเช้าถึงเที่ยง เพิ่งจบหัวข้อเดียว วิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นพื้นฐานที่จะอธิบายแม้แต่เรื่องเทพ ให้เข้าใจ ว่า มีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ตอนที่กำลังเรียนอยู่นั้น สิ่งที่ใจร้อนกันและอยากถามกันมากที่สุดก็คือ ประวัติเทพแม่เล่าประวัติเทพให้ฟังหน่อย ก็ขำ บอกนี่เธอยังไม่รู้เลยว่าวิญญาณคืออะไรพลังงานคืออะไร จะเล่าพลังของเทพ ฤทธีของเทพ พูดยังไงก็มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ ไม่ ไม่มี อิทธิทั้งสิ้น จึงบอกว่า จะฟังเรื่องเทพได้ เมื่อฟังเรื่องวิญญาณให้จบซะก่อน ตอนนี้ ที่ผ่านมาหกเดือนนี้คง รู้เรื่องวิญญาณกันบ้างบ้างตอนนั้นนะคะ ยังไม่มีรายละเอียด แต่ สิ่งที่ พวกเด็กๆอยากรู้คือ เรื่องของเทพหลายพระองค์ ก็บอกอีกว่าถ้าจะเล่าเรื่องเทพต้องแยกให้ดีนะ เทวดาแบบไทย กับแบบฮินดูไม่เหมือนกันนะคะ บางคนรู้จักพระศิวะ นอกนั้นแล้วอะไรไม่รู้ ถึงบางคนรู้ก็รู้แบบไทยๆท่านทรงโคนนทิปีนี้ปีฉลูใช่ แต่รายละเอียด ของท่านไม่ทราบ หรือถ้าทราบก็ทราบแบบไทย ไม่ใช่ฮินดู ไหนๆเรานับถือเทพกันแล้ว อย่างไทยนั่นเราพอจะรู้ แต่ฮินดูเดิมเขารู้กันอย่างไร อย่างเช่นเราดูทีวีมหาเทพที่ผ่านมา คนก็ชอบกัน นั่นแบบฮินดูนะคะ จึงคิดว่า จะเล่าเรื่องเทพ อย่างแบบฮินดู จะเลือกมาแต่ว่ามหาเทพมหาเทวีก่อน พระพิฆเนศรู้จักกันดีขอกันดี แต่ ทำไมท่านมีหลายปางและมันเป็นอย่างไร แล้วรู้จักพระพิฆเนศกัน ถามรู้จักพระการติเกยะไหม ผมไม่รู้จัก ก็พระขันธกุมาร ท่านเป็นพี่ของพระพิฆเนศ เราก็ไม่รู้รายละเอียดกัน เรารู้จักตรีมูรติ แต่รู้จักไหมว่ามีเทพอยู่องค์ เกือบเหมือนตรีมูรติเลย ถามว่ารู้ไหมไม่รู้ นั่นคือเตรยะทัตตายะ นั่นแหละค่ะอีกองค์นึงที่ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นรู้จักพระอุมา พอแยกเป็นพระแม่ ซึ่งเป็นเรียกกันว่าอุมาศิวาศิวาอุมา หรือแยกออกมาเป็นพระแม่ปราวตี ก็เป็นศักติปราวตีอีกซึ่งทางฮินดูเรียกอย่างนั้น จึงคิดว่า จะเริ่มต้น เล่ากำเนิดของเทพ แต่ขอบอกก่อนว่าที่เล่านี้เป็นแบบฮินดู เพราะใช้ตำราของฮินดูเข้ามาเล่า แต่ก็คงไม่เก่งขนาดจะให้รายละเอียดมากมาย อย่างที่คุณต้องการหรือถ้าผู้รู้อีกหลายคนเป็นฮินดูอาจจะหัวเราะก็ได้ว่า ทำไมมันสั้นอย่างนั้น เพราะถ้าเล่ายาวแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า คุณเองก็คง ฟังไม่ไหวเหมือนกันว่า เรื่องนี้เป็นยังไงและข้อสำคัญ เวลาฟังทางฮินดูแล้วอย่าไปเทียบกับทางไทยนะคะ บางตอนคนละเรื่องเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นจะหวังว่า คราวหน้า จะเริ่มต้นเล่ากำเนิดมหาเทพ แบบตำราไม่ใช่แบบเอาไปเล่าปนฟิสิกส์อย่างที่อธิบายมาตลอดว่า เชื่อเทวดาไม่ใช่เชื่อแบบที่เป็นรูป ต้องเป็นพลังงาน ต้องเข้าใจว่าจะเล่าแบบฮินดู ไม่ใช่แบบที่จะเทียบกับตำราวิทยาศาสตร์ต่อไป ก็ลองทายกันดูว่า จะหยิบองค์ไหนขึ้นมา เล่าให้ฟังก่อน และ เรื่องนั้น จะเหมือนกับเรื่องที่ คุณรู้รู้มาหรือไม่ หรือคุณอาจจะบอกว่า มันไม่ใช่อย่างที่รู้มาเลยก็ได้ คอยฟังแล้วกัน ว่าจะเล่าเรื่องนี้เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ